ส่วนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้ประชุมเตรียมติดตามความคืบหน้าการจัดงานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์ครั้งที่ สิบห้า บูรณาการทุกภาคส่วนร่วมจัดงานประเพณีสำคัญประจำจังหวัดค่ะ ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสุคนหนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการการจัดงานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเขาท่าเพชรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระครูปริยัติคุณาวุฒิรองเจ้าคณะจังหวัดและตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานของแต่ละฝ่ายเพื่อให้งานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์ปีนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมบูรณ์ที่สุด
ในที่ประชุมนะครับได้มีการหารือในประเด็นต่างๆ อย่างรูปแบบและจุดปล่อยขบวนแห่ผ้าขึ้นธาตุ การจัดแสดงบูชาพระธาตุศรีสุราษฎร์และมหรสพมหรสพต่างๆภายในงาน การรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อย การจราจร การจัดเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ เพื่อรองรับเหล่าพุทธศาสนิกชน ที่จะมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเช่นเดียวกับทุกๆปี และประเด็นสำคัญคือพิธีการทางศาสนา
สำหรับการจัดงานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเขาท่าเพชรครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ร่วมสักการะพระธาตุศรีสุราษฎร์ อนุรักษ์ศิลปะจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ตลอดจนพัฒนาเขาท่าเพชรให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดค่ะ